สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟศาลายานะครับ อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมวันนี้ถือโอกาสอันดีนะครับ ที่จะได้ดักถ่ายขบวนรถด่วนตรังกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวน 84 นะครับ ทำขบวนโดยพี่ปุยนะครับ สุรศักดิ์ชัยขำ พนักงานขับรถซึ่งเป็นนักฟุตบอลด้วยนะครับ ที่จบอันดับที่ 3 ฟุตบอลรัฐวิสาหกิจเมื่อต้นปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศยามเช้าณสถานีศาลายานะครับเดิมที่จังหวัดนครปฐมก็คือขบวน 84 พี่ปุยทำขบวนถึงสถานีนี้ก็ต้องมีการสับเปลี่ยนพนักงานขับรถของแขวงธนบุรีนะครับ เพื่อนำขบวนเข้า สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ หลังจากขบวนรถธรรมดาธนบุรีน้ำตกขบวน 257 ผ่านไปนะครับ ซึ่งจะมีขบวนรถฟีเดอร์ นครปฐมธนบุรีขบวน 1124 นะครับ จะเข้ามาก่อน หลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยรถด่วนพิเศษ ดีเซลรางนั่งปรับอากาศชั้น 2 จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีขบวนที่ 43 นะครับ จะเข้ามาจอดที่สถานีนี้นะครับ เป็นรถทางไกลขบวนแรกในเส้นทางสายใต้นะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับทางผู้โดยสารที่เดินทางไปกับรถดีเซลรางนั่งปรับอากาศชั้น 2 ทุกขบวนนะครับ จะต้องจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไปรับประทานบนขบวนรถด้วยนะครับ เนื่องจาก อยู่ในระหว่างการจัดหาผู้ประกอบการรายใหม่ เพื่อทดแทนผู้ประกอบการรายเดิม ในการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มบนขบวนรถรวมถึงจัดพนักงานประจำบนขบวนรถด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวตู้เสบียงของรถด่วนตรังกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวน 84 กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรก็ รอติดตามรับชมได้เลยนะครับ คลิปนี้บันทึกถ่ายทำนะวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ 84 นะครับ จอดที่สถานีศาลายาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขนของสัมภาระที่ ส่งมาจากรถด่วน84และเปลี่ยนคนขับด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังเดินไปที่ตู้เสบียงนะครับ อันนี้เป็นรถนั่ง พัดลมชั้น 3 นะครับ ของขบวน 84 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้การสนับสนุนช่องดอนเมืองสเตชันด้วยนะครับ ขอโทษนะครับ ข้างหน้าจะเป็นรถนั่งพัดลมชั้น 2 นะครับ ของขบวน 84 นะครับ อันนี้มีจำนวน 54 ที่นั่งนะครับ ถ้าพี่โตก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอโทษนะครับ ขออภัยครับ 48 ที่นั่งครับ ขออภัย เนี่ยครับ ตู้ถัดไปจะเป็นตู้เสบียงนะครับ มีเมนูอะไรไหมอาหารเมนูเซตอาหารเช้าหมดยังครับ เนี่ยครับจะเป็นเมนูนี้ครับอาหารเช้า ชุดละประมาณ190 บาทนะครับ ถ้าเป็นเซตอาหารเช้า180 บาทนะครับ เอาเป็นเซต นี่ครับจะมีหลายเซตนะครับ เนี่ยครับจะมีเซต A เซต B เซต C 190 บาทนะครับถ้าเป็นเซตอาหารเช้าราคา180 บาทนะครับ
สถานีศาลายาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเลาคน และสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับสถานีศาลายาในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้ยานพาหนะรถไฟในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
เนี่ยครับบรรยากาศตู้เสบียงยามเช้านะครับของขบวนรถด่วนตรัง 84 นะครับขออนุญาตตรวจโดยสารก่อน ตอนเช้านะครับ บรรยากาศตู้เสบียงยามเช้านะครับยามสายๆแล้วของขบวนรถด่วนตรังกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวน 84 นะครับ วันนี้ออกศาลายาตามเวลานะครับ เนี่ยครับบรรยากาศตู้เสบียงภายหลังสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะครับตอนนี้รถออกศาลายาตามเวลาแล้วนะครับ 8:50 น.นะครับ มุ่งหน้าสถานีศาลาธรรมศพนะครับซึ่งอยู่ฝั่งเขตทวีวัฒนานะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ข้ามเขตทวีวัฒนาแล้วนะครับ ข้ามเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ก็คือรถขบวนนี้จะเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็คือรถจะวิ่งบนทางยกระดับสายสีแดงนะครับตั้งแต่สถานีตลิ่งชันนะครับไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
เขาก็มาเหรียญหลวง พ่อ
กำลังจัดเต็มอาหารอยู่ครับตอนนี้ได้
เหรียญหลวงพ่อ
น้ำส้มเทียมกับ
พระเจ้าวัดดอยหยอกอ่ะ
น้ำชาร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเซตอาหารเช้าเป็นเซตไข่ดาวนะครับราคา180 บาทพร้อมน้ำดื่ม
ไม่ได้ออก
20 บาท190 บาทนะครับ
ออกรุ่นแรกก็คือเรียนมา
บรรยากาศยามสายนะครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งเขตทวีวัฒนาแล้วนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวอาหารมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้ ลิ้มลองกันนะครับ นานๆทีได้รับประทานนะครับ เนี่ยครับอาหารเช้ามาแล้วนะครับเป็นเซตไข่ดาวนะครับแล้วก็มีแฮมไก่มีไส้กรอกแล้วก็มีสลัดขนมปังด้วยนะครับขนมปังปิ้งนะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมกับชาหรือกาแฟแล้วก็น้ำส้มเทียมนะครับ ราคาสนนอยู่ที่180 บาทนะครับทำไมต้องราคานี้นะครับเพราะเนื่องจาก1มันมีค่าวัตถุดิบมีค่าซ่อมบำรุงรถเสบียงด้วยนะครับรถเสบียง1คันนะครับจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษาอยู่ที่คันละ 50,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือค่าวัตถุดิบแล้วก็ค่าจ้างพนักงานด้วยนะครับ คือบริษัทที่ผู้ได้รับการประมูลมานะครับก็คือภายหลังสถานการณ์โควิดนะครับที่คลายจะมีการพ่วงรถตู้เสบียงให้บริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มพ่วงไปกับขบวนรถนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้รถเข้าสถานีศาลาธรรมศพแล้วนะครับเพื่อเข้าตลิ่งชันนะครับ โอเคนะครับขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องดอนเมืองสเตชันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ